บริษัท ไทย วัน มอลล์ จำกัด ในเครือบริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ปมหาชน โดยนางสาว หลุ่ย แซ่กั๊ว ประธานกรรมการบริหารใหญ่ บุกตลาดสายสกินแคร์อย่างต่อเนื่อง เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ สบู่รังนกพรีเมียม POYD พร้อมคว้าคู่จิ้นมาแรงแห่งยุค ซีนุนิว มาเป็นพรีเซนเตอร์ สบู่รังนกพรีเมียม POYD ได้ทำการวิจัยนานถึง สอง ปี จนกลายมาเป็นสบู่รังนกที่อุดมไปด้วยคุณค่าของรังนกแท้ มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ บำรุงเซลล์ผิวที่ถูกทำลาย ให้ผิวพรรณชุ่มชื่นกระจ่างใส และลดปัญหาผิว ผสานคุณค่าของไฮยาลูรอนิก พร้อมมอบความชุ่มชื่น ให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ มีสุขภาพดี ผิวสะอาดล้ำลึก นุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใส นอกจากนี้ยังช่วยลดความมันบนใบหน้า เพิ่มความเปล่งปลั่ง ทำให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ สบู่รังนกพรีเมียม POYD มีวางจำหน่ายตามหน้าร้านออนไลน์ต่างๆแล้ว ทั้ง Lazada Shopee ไลน์ แอด Facebook รวมถึงมีวางจำหน่ายแล้วที่ประเทศจีน ผ่านหน้าร้านออนไลน์ของไทยวันมอลล์อีกด้วยค่ะ
ก็สำหรับงานนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็เราได้เป็นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอยู่นะคะ ในสำหรับภาคส่วนไทยในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศจีนเรามีผู้ชมออนไลน์สตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ล้านสี่แสนกว่าคนนะคะค่ะก็ที่ออนไลน์พร้อมกันล้านสี่แสนกว่าคน แล้วก็ เรามีห้าแสนกว่าคนที่รอชม live streaming ตั้งแต่สิบก่อนสิบนาทีก่อนเริ่มงานนะคะ สบู่รังนกเพราะว่าเราเห็นว่าเมื่อพูดถึงรังนกสำหรับ คนต่างชาติหรือว่าโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยจะนึกถึงประเทศไทยก่อนนะคะว่ารังนกจะมาจากประเทศไทยแล้วก็การที่ดื่มรังนกหรือว่ารับประทานรังนกเพื่อบำรุงผิวพรรณเพื่อบำรุงร่างกายเนี่ยมีประวัติอันยาวนานของจีนมาตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วนะคะก็คือตั้งแต่โบราณคดีของจีนเลยอะค่ะก็จะเห็นว่าทางบ้านของเศรษฐีบ้านคนเอ่อคนนายต่างๆนะคะก็เวลาอยากจะให้บำรุงอะไรก็จะมอบรังนกให้ให้ให้ดื่มรังนกไปนะคะแล้วก็เราก็อยากจะมีสกินแคร์ที่ผลิตจากผลิตภัณฑ์รังนกแล้วสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันเพราะว่าเราก็เข้าใจว่ามี หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะอาจจะวัยรุ่นเนี่ยก็คิดว่าตัวเองยังยังเด็กยังไม่ต้องแบบโด๊ปบำรุงขนาดนั้นเนี่ยแต่ก็สบู่รังนกสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันอยู่กับเราได้ทุกวันค่ะ ทั้งสองคนนี้ก็คือภาพลักษณ์กับ character ของทั้งสองคนนะคะก็เหมาะกับ คอนเซปต์ของทางแบรนด์ด้วยนะคะ POYD ของเราอันดับแรกก็คือพรีเมียมคือดูเป็นผู้ดีนะคะแล้วก็ทั้ง สองคนก็ทั้งเป็นผู้ดีเป็นคนชายนะคะแล้วก็ผิวพรรณก็ดีแล้วสำหรับที่จะเป็นทุกเพศทุกวัยที่จะใช้ได้เพราะฉะนั้นน้องสองคนเนี่ยก็จะเหมาะสมมากค่ะแล้วก็โดยเฉพาะน้องสองคนเนี่ยผิวก็ดีมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะเป็นการครบรอบไทยเจรไนกรุ๊ป จำกัดมหาชนค่ะสิบปี เอ่อในปีนี้นะคะเราก็จะมีเปิดแคมเปญใหม่อยู่หลายตัวนะคะเพื่อเป็นการเอ่อถือว่าเป็นเป็นซีรีส์ในการฉลองครบรอบด้วยซึ่งหนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ปอยด้วยแล้วก็มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ก็คือที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่แปดเมษายนคือการทำเอ่อ เอ็ม วี ร่วมกับททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวไทยสำหรับภาษาจีนหรือว่าสำหรับให้กับทางตลาดจีนนะคะซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางประเทศไทยจะมีเพลงโปรโมทการท่องเที่ยวที่เป็นภาคภาษาจีนออกมานะคะแล้วก็ในทำนองกับเนื้อเพลงเนี่ยก็จะผสมผสานกลิ่นอายของไทยของเพลงลูกกรุงทั้งพวกคำศัพท์ง่ายๆที่คนจีนจะรู้จักสำหรับภาษาไทยนะคะเราก็จะใส่เข้าไปในเนื้อเพลงด้วยซึ่งก็ได้รับประสบประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นไวรัลในช่วงนี้เหมือนกันค่ะการวางแผนตลาดของปอยสกินใช่ไหมคะก็เราจะเริ่มต้นที่ทางออนไลน์นะคะแล้วก็เริ่มจากการทำการตลาดที่ที่ประเทศไทยก่อนนะคะแล้วก็เราจะเน้นว่าโปรโมทของไทยไปให้กับทางคนจีนนะคะของที่ดีที่สุดของไทยที่ดีที่สุดให้กับทางคนจีนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเอ่อเปิดขายที่ออนไลน์ของประเทศจีนด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนของออฟไลน์เนี่ยแต่ปัจจุบันเราก็จะมีเฉพาะในประเทศไทยก่อนค่ะ
ยิ่งใหญ่มากครับไม่คิดว่าจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ รู้สึก
<laughs>
ยินดีมากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยตอนที่ก้าวเข้ามาในงานก็คืออื้อหืองานใหญ่มากๆเลยครับก็ต้อง
ใช่อืม
ขอบคุณทางพี่จีจี้ครับแล้วก็ทางแบรนด์
ครับ
Point Skin ด้วยครับที่เลือกให้ผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ค่ะ ค่ะหมอแล้วค่ะ
อ่า <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติมากครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ตัดสินใจกันอยู่นานไหมเออตัดสินใจกันอยู่นานไหมคะในการตอบรับแบบเหตุผลที่เราเลือกอ่ะโอเคตอบตกลงกับการเป็นพรีเซนเตอร์นี้
ไม่ได้ตัดสินใจนานแต่เราเขาเรียกว่าอะไรเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกไปเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองใช้อย่างต่อเนื่องเรารู้สึกว่าเออมันดีละรู้สึกว่าก็ทางพี่ออฟเองหรือว่าทางลูกค้าก็คุยกันว่าเออน้องบอกว่าใช้ได้ใช้ดีอย่างเงี้ยแล้วเห็นแบบคุณภาพดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออไปะลุยกันหนูนิวอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ย <laughs> ก็ยินดี
ใช่ครับ
โอเคขอถามหน่อยค่ะอ่ะฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะนิวค่ะพี่ซี
มากๆครับ
ครับก็ต้องฝาก Boy Skin ด้วยนะครับสบู่ครับผมก็เป็นสบู่ที่มีรังนกเป็นส่วนผสมนะครับก็เขาจะเป็นรังนกเกรดพรีเมียมเลยเขาจะสามารถใช้ล้างได้ทั้งตัวเลยครับทั้งมือทั้งใบหน้าแล้วก็ลำตัวด้วยครับก็จะเป็นการล้างแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยครับเพราะว่าเขามีรังนกอืมครับ
ใช่ครับผมอย่างที่บอกไปว่าส่วนผสมของรังนกคนไทยรู้จักดีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีคุณภาพมากๆก็อยากให้ได้ลองใช้กันนะครับผมเป็นตัวกระตุ้นแบ่งเซลล์ผิวให้แบบผิวดีขึ้นแล้วชอบตัวแบบกักเก็บความชุ่มชื้นของใบหน้ามันทำให้หน้าเราดูอ่อนวัยแล้วก็ยังมีสรรพคุณอย่างอื่นอีกมากมายนะครับผมก็อยากให้เปิดใจลองใช้ดูว่ามันดียังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะรวมทั้งทั้งพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะว่าเราเชื่อมั่นว่าคนใช้ครั้งเดียวคนจะรู้สึกว่ามันดียังไงค่ะ
ชอบตรงที่ไม่แห้งตึงเนี่ยฮะ
ค่ะ ใช่
กลิ่นหอมมากๆด้วยครับ
ค่ะ
แต่กินไม่ได้นะครับ
<laughs> กินสบู่
<laughs>
<laughs> หอมหอม
ค่ะ